รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อนบอกว่าปั่นแล้วสนุกดีเลยอยากปั่นมั่ง
มีล้มบ้างไหมช่วงแรกๆ
มีครับเจ็บแต่ก็ไม่ท้อเพราะว่าล้มแค่นี้ไม่เป็นไรสู้ต่อ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
น้องไทม์ไร้แขนทั้งสองข้างตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่ความพิการนั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตค่ะ ตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็อยู่กับน้องไทม์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม น้องไทม์ค่ะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับชื่อน้องทามครับชื่อจริงชื่อเด็กชายวัฒนาคมิน อยู่โรงเรียนวัดหนองนาดงกวางอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ
อย่างที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ได้รู้จักกับน้องไทม์ค่ะ จากกิจกรรม Bike for Mom นั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องถามน้องไทม์นิดนึงย้อนกลับไปเลย เริ่มต้นปั่นจักรยานได้ยังไงอะ
ตอนแรกก็ซ้อมเพื่อนๆไปขี่เล่นแถววัดตามโรงเรียนอะไรอย่างนี้เพื่อนบอกว่าปั่นแล้วสนุกดีเลยอยากปั่นมั่งตอนแรกก็ขี่จักรยาน4ล้อ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็น2ล้อใช้ไหล่ ดันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อย่างนี้ครับ
มีล้มบ้างไหมช่วงแรกๆ
ก็มีครับเจ็บแต่ก็ไม่ท้อเพราะว่า อยากจะไปปั่นเล่นกับเพื่อน ล้มแค่นี้ไม่เป็นไรสู้ต่อ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางดอกรักคำอินค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องทามค่ะ ตอนนั้นประมาณ 8 ขวบ แกอยาก ขี่จักรยานเหมือนเพื่อนๆ เราก็บอกว่าหนูจะขี่ได้หรือจักรยานได้แม่ เดี๋ยวหนูจะขี่ให้แม่ดูว่างั้น ตอนแรกขึ้นอนุบาลอยู่ เราก็ถามครูก่อนว่า <laughs> คุณครูจะรับน้องทามไหม แบบว่าลูกเราไม่เหมือนเขาว่า เขาบอกว่ารับเขาว่างั้น รับเราก็ดีใจว่าให้ลูกเข้าโรงเรียน เขาก็บอกว่าให้น้องทามเรียนปกติเหมือนกับเด็กทั่วไปนี่แหละเขาว่างั้น
นายชุมพลเอี่ยมสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองนาดงกวาง อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับในส่วนของการดูแลนะครับของการเรียนร่วมเนี่ยเราก็จัดการเรียนการสอนเหมือนเช่นปกติครับน้องทามเขาก็จะเรียนอยู่กับเพื่อนๆปัญหาในส่วนของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างมีน้อยเพราะว่า เขาจะเข้ากับเพื่อนๆได้ดีแล้วก็เพื่อนๆก็จะดูแลเขา
ผมเชื่อในนายอดิศักดิ์มั่นสอนนะครับน้องทามครั้งแรกที่ได้เจอกันก็เหมือนเด็กทั่วไปแหละครับข้อดีของเขาก็คือ เขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงกว่าหลายๆคนอยากให้เขาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆหลายๆคนในโรงเรียนและที่อื่นๆ
ผมชื่อเด็กชายธวัชชัยเชียงวงศ์ชื่อเล่นชื่อเน็ตครับเป็นเพื่อนตั้งกับไทม์มาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งครับข้อดีของไทม์คือเป็นคนรอบ ฉลาดครับแล้วก็เล่นบอลเก่งเข้าใจอะไรง่ายครับนิสัยของไทม์ก็ ไม่ค่อยทะเลาะกับใครครับ แล้วก็ เป็นคนสงบนะครับ ตอนที่ไทม์ไป ให้พาไปเข้าห้องน้ำไทม์ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูอ้ายค่ะ นางสาวจิตรินแก้วเหลี่ยมค่ะ เป็นครูประจำชั้นน้องทามตอนที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เป็นกังวลเหมือนกันว่าเราจะดูแลเขายังไง เพราะว่าความที่เขาไม่ เหมือนเพื่อน แต่ว่าเราก็คลายความกังวลไป เพราะว่าเขาก็ดำรงชีวิตเหมือนกับนักเรียนธรรมดาปกติค่ะ นอกนั้นก็คือไม่น่าเป็นห่วงอะไร เวลาเราเรียนอยู่ในชั้นเรียน เราก็จะจัดโต๊ะให้เขาเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าเขาต้องใช้พื้นที่ในการที่จะต้องนั่งแล้วก็ใช้เท้าเขียนแล้วก็จะเป็นตั่งแล้วก็อยู่ให้ใกล้ๆเพื่อนนะคะ เราสังเกตเห็นเขาอยู่กับเพื่อนเขาก็จะเฮฮามีความสุข ไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรเขาจะบอกว่าเขาก็ทำได้ เขาไม่คิดว่าเขาไม่ได้มีแขนที่เขาพยายามจะช่วยเหลือตัวเองตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราคลายความกังวลไปเหมือนกัน เรียกว่านักสู้ในใจครูอ้ายคนหนึ่งเหมือนกันนักเรียนคนนี้
พูดถึงเรื่องของกิจกรรม Bike for Mom บ้าง ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าน้องไทม์จะอยู่ประมาณป .4 เนาะใช่ไหมคะป .4 ประมาณ 10 ขวบเองอะ
ครับ
ทำไมถึงได้อยากจะไปเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom
ก็ดูจากโทรทัศน์ว่าเขามีการปั่นจักรยาน ผมก็เลยบอกแม่ว่าอยากไปปั่น แม่ก็บอกว่า มันไกลนะ อยู่ที่กรุงเทพ
เห็นว่าวันนั้นเนี่ยไปปั่นกันทั้งครอบครัวเลยคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องสาวด้วยเล่าบรรยากาศวันนั้นให้พี่ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไง
ก็มีผู้คนเยอะมากมาย บรรยากาศก็ร้อนอึดอัด ตอนแรกก็กังวลครับ แต่พอปั่นกับ
ค่ะ
ผู้คนมากมาย เริ่มหายกังวลนิดหน่อยครับ คิดว่าต้องไปให้ถึงเส้นชัย
อย่างที่เราทราบกันมาว่าหลังจากที่น้องไทม์เนี่ยเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom แล้วก็เป็นที่รู้จักหลายๆคนรู้จักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องไทม์มากๆรวมไปถึงน้องไทม์เนี่ยได้รับพระราชทานจักรยานจากในหลวงรัชกาลที่ 10 รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจปลาบปลื้มใจ ผมจะเก็บจักรยานพระราชทานนี้ไว้เป็นอย่างดีครับ
จากนั้นในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ได้มอบจักรยานพระราชทานให้แก่น้องทามค่ะ ทางครอบครัวเราก็ปลาบปลื้มใจ ที่พระองค์ทรงมีเมตตาต่อครอบครัวเราค่ะ
นอกจากปั่นจักรยานแล้วน้องทามบอกว่าเล่นฟุตบอลด้วย กีฬานี้ชื่นชอบเป็นพิเศษเลยหรือเปล่าคะ
ชอบเป็นพิเศษเลยครับ
ทำไมถึงได้ชอบ
เห็นเขาเล่นกัน ผมก็เลยอยากเล่นมั้งครับ ได้ลองเล่นกับเพื่อนๆก็รู้สึกสนุกดีครับอยากเล่นกับฟุตบอลตลอดไปครับ
แบบนี้มีนักกีฬาในดวงใจหรือเปล่าคะ
ก็มีครับ
ใครเอ่ย
เจชนาทิพย์ครับ
โอ้เมสซี่เจ
ผมก็อยากเป็นแบบพี่เขาครับ
นอกจากทางด้านกีฬาแล้วเนี่ยด้านศิลปะน้องทามก็โดดเด่นเพราะว่าพี่ไก่แอบเห็นที่บ้านมีรูปที่น้องทามวาดเองเลยอ่ะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทำไมถึงได้ชอบศิลปะคะ
ตอนแรกก็วาดเล่นอยู่ที่บ้านวาดวิวสวยๆก็รู้สึก ชื่นใจกับรูปภาพที่เราวาดก็เลยชอบครับ
แม้ว่าน้องไทม์จะไม่ใช่เด็กที่ร่างกายครบ 32 แต่ความพิการนั้นไม่สามารถสร้างอุปสรรคใดๆแก่น้องไทม์ได้เลยด้วยหัวใจและความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่ง ความไม่ยอมแพ้ทำให้น้องไทม์ได้กลายเป็นตัวแทนของการสร้างกำลังใจให้กับใครอีกหลายคน
ก็ที่มีน้องไทม์ได้ก็แม่ก็ไม่ได้คิดอะไรว่ะที่ว่าจะลำบากที่จะทำให้เป็นภาระต่อครอบครัวเรา แต่เราก็พยายามจะเลี้ยงดูลูกให้เป็นอย่างดีอะค่ะความตั้งใจของแม่ก็อยากให้น้องไทม์ทำ ในสิ่งที่เขาฝันที่เขาอยากเป็นอยากทำค่ะ แม่ก็จะพยายามสนับสนุนให้เขาเต็มที่อะค่ะ
ก็อยากจะบอกกับแม่ว่า ขอบคุณแม่มากครับที่ดูแลผมมาจนโต คอยดูแลผมมาตลอด แม้ว่าแม่จะเหนื่อยหรืออะไรแม่ก็ทำให้ผมทุกอย่างครับขอขอบคุณแม่มากครับ
แล้วถ้าเกิด อยากให้กำลังใจคนทั่วๆไปล่ะที่เขาได้ติดตามดูเราหรือว่าเขามองเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจน้องทามอยากจะพูดอะไรกับคนเหล่านี้คะ
ก็อยากจะบอกว่าอย่าท้อ แล้วก็ใช้ชีวิตกับมันให้ได้ สู้ต่อไปผมจะเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงรอบรั้วเสมาสัปดาห์นี้ เราจะไปดูการอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน โครงการพัฒนาข้าราชการครู โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีชื่อว่า ห้องเรียนแห่งอนาคต ที่เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ซึ่งโครงการนี้ได้ริเริ่มโดยอาจารย์วิริยะ รือชัยพานิชโดยเป็นการสอนเด็กนักเรียนรูปแบบใหม่ ที่นำการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาเป็นแกนหลัก ซึ่งมุ่งหวังการแก้ปัญหาการเรียนการสอนในแบบเก่า เพื่อนำไปสู่การเรียนการสอนแบบใหม่ ที่จะพาเด็กๆในประเทศไทยก้าวไปสู่อนาคต
เราพูดถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็ไม่มีใครทำวิจัย แล้วก็ไม่มีใครทำเครื่องมือวัด เราพูดถึงเรื่องการสอนที่จะทำให้เด็กคิด แต่ว่าคนก็น้อยมาก ในประเทศเรานะครับ ที่จะทำวิจัยรูปแบบการสอนสำหรับคนไทย ผมคิดอย่างนี้ก็เลยทำห้องเรียนแห่งอนาคต เพื่อจะวิจัยสิ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เราทำก็คือ ปัญหาที่เรามีมานานแล้วยังไม่มีคนทำ เราบอกเด็กต้องเรียนอย่างมีเป้าหมาย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนเป็นกองเชียร์เหมือนรู้ปัญหาแต่ยังไม่ได้ขยับไม่ได้ทำอะไรนั่นนะครับคือที่มาของห้องเรียนแห่งอนาคตเพื่อจะช่วยให้การศึกษาบ้านเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่การศึกษาที่ทันสมัยที่เหมาะสมต่อเด็กพาเด็กไปสู่อนาคตไม่ใช่ย้อนเวลาให้เขาไปเรียนเหมือนอย่างที่เราเคยเรียนในอดีต คือเมื่อก่อนเราเอาเนื้อหาเป็นตัวตั้ง เรามีอยู่5เล่มก็5เล่มครูก็สอน5เล่ม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราบ้านผมอยู่คลองบางกอกน้อยแต่ผมก็ต้องท่องว่าบึงบรเพชรอยู่ที่ไหน ทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเรา เด็กต้องเรียนเรื่องอะไรที่อยู่ในหลักสูตรซึ่งวันนี้มันไม่ใช่ ผมเอาง่ายๆนะโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเอาเข้าห้องสอบไปสอบโอเน็ตก็ทำได้ทั้งหมด ตรงกันข้ามนะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยข้อสอบโอเน็ตแบบต้องให้เด็กท่องไปเยอะๆเพราะเขาเรียนหลายวิชา ผมเชื่อว่านะ เด็กก็ทำไม่ได้หรอก แล้วไม่ต้องกับเด็กนะให้ผมไปสอบโอเน็ตวันนี้ผมก็สอบตก ไม่ต้องผมนะคุณครูทั้งโรงเรียนไปสอบก็ตกแต่ต้องสอบให้ครบนะ เพราะว่าท่านรู้วิชาเดียวแล้วไม่ต้องแค่นั้นนะเอาคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเลยก็ตกเหมือนกัน แล้วเราเอาภาระนี้ไปให้กับเด็กตัวเล็กๆของเรามันไม่ใช่ไวหรือเปล่า นั่นก็คือเหตุที่เราต้องเปลี่ยนฮะ ไม่ใช่เอาเนื้อหาเป็นตัวตั้งแต่เราต้องเอาปัญหา หรือเอาเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตเข้ามาในห้องเรียน เอาเรื่องอะไรอ่ะเรื่องเขาทะเลาะกัน ปัญหาในบ้าน เรื่องที่ทำไงเขาจะสร้างตัวเขาได้ ทำไงเขาจะมีทางทำมาหากิน ทำไงเขาถึงจะมีกำลังใจทำไงเขาถึงจะสู้ล้มแล้วเขาจะลุกเรื่องต่างๆเหล่านี้ต้องเอามาในห้องเข้าห้องเรียนแล้ววิชามาเป็นตัวตาม เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นบางอย่างก็จะหายไปเลย บางอย่างจะหายไปเลยหายไปก็คือไม่ได้ใช้ วิธีการอย่างนี้แหละครับคือ รูปแบบการสอนแบบใหม่ที่เราอยากเห็นเราบอกว่าสอนวิชาอะไรก็เกิดความคิดสร้างสรรค์ก็คือเป็น creativity based learning การสอนวิชาอะไรก็เกิดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเลิกสอน แล้วทำห้องสอนให้กลายเป็นห้องเรียน เด็กจะค้นคว้าหาความรู้ ครูจะเป็นคนชี้บอกหาตรงไหนตรงไหน แล้วเขาก็ความรู้จะนำเข้าด้วยวิธีการหา ไม่ใช่นำเข้าจากการฟัง จากนั้นเขาเป็นคนนำเสนอเด็กจะมีทักษะ ที่เราเรียกว่าทักษะแห่งอนาคต ก็คือทำงานเก่งร่วมมือกันนำเสนอได้เพราะว่าทักษะมันต่างกับความรู้ความรู้นี่มันบอกประเดี๋ยวเดียวก็รู้แต่ทักษะเนี่ยมันต้องใช้เวลา เหมือนผมบอกเนี่ยบอกว่าจักรยานขี่ยังไงโอเครู้หมดวิธีทำข้อสอบก็ทำได้ขี่มาก็ล้มเพราะไม่เคยขี่มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นทักษะต้องทำบ่อยๆ ให้เด็กฝึกออก มา present ออกมานำเสนอ บ่อยๆให้เด็กฝึกคิดบ่อยๆฝึกค้นบ่อยๆนี่คือสิ่งที่เราต้องการ เราต้องเปลี่ยนจากการเล่าเรื่องให้เด็กฟัง มาเป็นการให้เขาหาเรื่องต่างๆมาแก้ปัญหา จริง ให้เขามีประสบการณ์ในการทำงานในห้องเรียนให้เขามีประสบการณ์ในการค้นคว้าในห้องเรียนเมื่อเขาค้นคว้าเมื่อเขา ช่วยเหลือกันนะก็ร่วมมือกันเขาก็จะเก่ง เก่งสู่อนาคต ไม่เหมือนเก่งในอดีตในอดีตเราเก่งท่องจำใครจำได้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข้อสอบของเราก็ยังเวลาประเมินผลเนี่ยข้อสอบการสอบเนี่ยให้เด็กเอาหนังสือเข้าได้เลย เอาโทรศัพท์เข้าได้เลย แต่ข้อสอบเราต้องไม่แบบไปถามอะไรเขาแบบก๊อปปี้มาก็ได้ ก็ที่ให้เขาเอาความรู้มาใช้แล้วเวลาตรวจเราก็ตรวจจากการนำความรู้มาใช้ไม่ใช่ตรวจจากการจำคำตอบมาตอบการคำนวณหรือการจำมีค่าน้อยแล้วเพราะว่าคำนวณในเครื่องคอมพิวเตอร์มันคำนวณได้การจำคอมพิวเตอร์ยิ่งถูกฮาร์ดดิสก์ราคาถูกลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องมีความสามารถในการคิด ไม่ใช่ในการจำเด็กในอนาคตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเขาต้องเรียนรู้เรื่องของตัวเอง นะครับเรื่องของตัวเองเสร็จแล้วก็เรื่องของสังคม เสร็จแล้วก็เรื่องของโลก เขาจะค่อยขยายวงความรู้ของเขาไป คือมนุษย์เนี่ยมันจะไปเจอทั้งสังคมที่เปลี่ยนไปสังคมที่โลกเขาคุณต้องยอมรับกันในระหว่างโลกแล้วมันไม่ใช่อยู่กันแค่นี้แล้วความรู้ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความรู้ที่คุณเรียนปี 1 ปี 4คุณใช้ไม่ได้แล้ว คุณต้องรู้ตลอดเวลาแล้วตราบใดที่คุณมีลมหายใจอยู่ ความรู้สังคม แล้วก็อาชีพการงาน อาชีพการงานจะเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าไม่นานเนี่ยเราจะเลิกยึดถือ ไอ้ปริญญาว่าคุณเรียนที่ไหนจบที่ไหน แต่เราจะหันมาในเรื่องของสภาวิชาชีพ หมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะทำงานอย่างนี้คุณต้องผ่าน เหมือนถ้าเกิดว่าเราเป็นนักจัดรายการคุณจะเรียนจบไม่เรียนจบเรียนป.4 ก็ได้คุณก็จัดได้ แต่คุณต้องไปสอบอะไรบางอย่างที่สภาวิชาชีพเขารองรับถ้าเราพูดถึงการศึกษาเนี่ยเรากำลังพูดถึงการพัฒนามนุษย์ แล้วถ้าเกิดว่ามนุษย์ที่พัฒนาแล้วอยู่รวมกันตรงไหนเยอะๆกลุ่มคนนั้นก็เจริญ หมายความว่าอะไรถ้าคุณอยากให้ประเทศนี้เจริญคุณต้องพัฒนาเยาวชน ให้มีคุณภาพ เขาวัดคุณภาพเยาวชนจากอะไร บ้านเราวัดจากโอเน็ต ซึ่งมันใช้ไม่ได้ บ้านเขาวัดจากพิซซ่าทำไมใช้ได้เพราะพิซซ่าวัดว่าคิดเป็น มีเหตุผลและนำความรู้ไปใช้ได้จริง เพราะฉะนั้นเขาวัดกันตรงนั้นเพื่อคุณภาพของเยาวชน เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขาคือกำลังของประเทศ